ป้าสิพามาเก็บแตงกันนี่ เบิ่งแตงกันเร็วๆ เร็วๆ แม่ป้าสิมาเอาข่านำ เอิ้นน้องมาพุ้น เร็วๆ ป้าสิเก็บแตง แกงไส่เขียดโม้มื้อแลง เร็วๆ ผักชีแห้งบ่ตัวนี่ปอบ กินบ่ทันไอ้แห้ง อยู่เถียงพุ้นน่ะลูกหล่ะ เอ้า เอ้า เพิ่นไปเอางัวอยู่พุ้นตะลูก เพิ่นไปเอางัวกินน้ำบ่ มาพี้ มาพี้ มา มานี่ เบิ่งแม่ป้าเก็บแตงนี่ โอ้ย เบิ่งนี่ นี่หน่วยหนึ่ง เอาถังมาลูกหล่ะ ถังมาใส่เร็วๆ นี่ นี่ ไปแกงไส่เขียดเฮามื้อแลง
เนี่ย หน่วยสุก
บ่ มันสุกหรือบ่ลูก ใส่เบิ่ง อย่าเหยียบ อย่าเหยียบดีๆ
นั่น
มันบ่ทันได้สุกหลาย มันให้มันหล่นขวนก่อน เอาไว้ให้แม่เฮากินกับข้าว นี่ โอ้ย พุ้นน่ะ อันนี้ นี่ นี่ เอาลูกละ ตัวเก็บใส่ถุงแม่ป้าแน่ มดกัดแม่ป้าอีกแล้ว โอ้ จะเป็นอีหยังนี่ มดนี่ก็ได้ นี่ กำลังแกง นี่ นี่ อย่าไปย่างแฮงนะลูก ดอกมันสิหล่น โอ้ย พุ้นน่ะ มาละทีมงานจิ๋วหน่อยๆ เอาพี้มาพี้มาลูกหลามา มดกัดได้ลูก อย่าไปพุ้นนะลูก เอาไปใส่ถัง เอาไปใส่ถังลูกหล่ะ เอาใส่ถัง อย่าปอบ ปอบน้ำน้องนี่ลูก
มา มา เอาใส่ เอาใส่
ตุ้ย เก็บดีๆ ลูกหล่ะ เก็บดีๆ อย่าดึง อย่าดึงสั้น
ไป เอาไป นี่
เอาอยู่ลูกหล่ะ เอาอยู่ เอาได้อยู่
มันเน่า
ได้อยู่ ได้อยู่ ไป
ไป ไปสอนคุณ ไปหนาวบ่
บ่ บ่หนาว
ขี้คร้าน
เออ ขี้คร้าน ไปลูกหล่ะ ไป ย่างไปเบิ่งพุ้น ไปป่าพุ้น ย่างเขาก่อนไปป่า
มื้ออื่นปอยพาไปสอน
เออ ไป ลูกหลานระวังลูกหลาน มดสิกัดนั่น
จ้า
อุ้ย แม่ป้าบ่ได้เอามีดมาตัดดอกอันนี้เนาะ
ลาบ่ได้ไปโรงเรียน
เนี่ยบักอื้อกำลังงาม ไปลวกกินบ่
เล่นน้ำสาบ่
น้ำใสมันได้หลายแล้วบ่ลูก
นี่บักนัก
เอาอีกจักหน่อย บักหลามาพี้ลูก
เล่นน้ำได้
ตัวนี้มันคือจังมันสิกระแดงอะนะ ป๊อบ เอาลูกหลาป๊อบ
อิหยัง
แตงนะมันเป็นคือจังหน่วยเหี่ยวล่ะ จ้า มึงละโอ้ยนวลสิเอายังไงกินนอ เอ้ามึงหน่วยป่าเบิ่งไว้ก่อนจะเอาหน่วยได้ดี
น้อยนี่
แม่ป่าว่าจะเอาหน่วยนี่นั่น
เมา
มันไม่ป่าถืออันโอ้ยระวังหมดลูก
ให้บักปิ้งถือซะคนเสือว่า
มันหนักอันนี้อะ พ่อละลูกละ แล้วแม่สิแม่ป่าจะเอาไว้หน่วยเอาไว้สักก่อน
ไว้ไปสาในเด้อ
เออไปไปไป ถือไว้บ่ล่ะลูกละใส่เบิ่งแม่ป่าเบิ่ง โอ้ยพอกินละตัวนั้นไปมามามา
เดี๋ยวถือซอย
ถือใส่นอนนั่นลูกละ
นักวะ
ไป
มันนักก็ดี
เก็บบักทั่วไปกินน้ำบ่
ไปถึงยัง
เก็บบักทั่วไปกินน้ำ
เดี๋ยวกลัวไปสาถาป
ซัวเหี่ยอยู่นี่
ไป
ฟ้าฟ้า ฟ้าฟ้าเก็บบักทั่วไม่ป่าเก็บทั่วกันลูก กำลังพ่อต่ำ ตัวนี้เหี่ยวล่ะ มันสิแก่ก่อนโอ้ยมันพูดได้มาเก็บจักเถื่อ มันก็จะโวบแล้วนะเนี่ยมันจะถึงแดดนำ เอาลูกอะ พ่อละลูกละป้าพ่อละลูกพ่อละพ่อละ ไปย่างไป ไปไปไปสาไปลูกละป้าลูกละไปมันหมดสิกัดน้องลูก ไป
นกที่กูเนี่ย
มาไม่ป้าหิวเองมันหนักมาลูกมา
ตุ้ยถือเสียมให้แม่ไงป้าอ้อย
เอาถือถือให้แม่ป้านี่ ป้าจะไปเก็บบักบวบอีกปะ
ไอ้อยากถือเสียมกินอันนี้บ้า
โอ้ยฟ้าฟ้า ฟ้าฟ้าผ่าดากขาดมัน
ไม่ได้มันเป็นผีเบื่อ
ไปลูกหลาป้าป้าขึ้นไปตั้งทั้งอันหนึ่งป้า ป้าสิมาเก็บอัน
ปล่อย
จ้า
ปล่อยเก็บเดินเดินเด้อ
โอเคนี่ป้า โอเคป้าสิเอาบักลอยไปใส่น้ำ โอ้ย เด็ดยากยากเลยเนาะ โอเค บักหลายจะพาน้องลงน้ำเด้อ โอ้ยเก็บป่าเก็บบุกว่ะ มันอ่อน ป่าจะไปแกงสัก เขียดอีกละ สักเขียดอีโมนี่ บักหลายจะเด็ดบักม่วงนะลูกเด้อพระจะพากันเด็ดบักม่วงนะลูก อย่าเก็บนะลูกหลาเด้อ อย่าจะเก็บอย่าจะเด็ดบักม่วงเล่นอย่าเด็ดบักม่วงเล่นลูกหละ มาเบิ่งนี่มาให้ป้าเก็บอีหยังโอ้บักสไลด์ สไลด์พี่น้อง เอาหยอดไปใส่น้ำหม้อแกงเขียดมันคือบ่นอ ป้าอ้อยพาเมือแล้ว ป้า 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 ป้าอ้อยพาเมือแล้ว ไป ไป เมือ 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 เมือปะ
มื้ออื่นป้าอ้อยพาไปสาวเพื่อรีวิวเนี่ยเด้อ ม่วนเหี่ยง
ไป
มื้ออื่นป้าอ้อยจะไปส่องกุ้งบ่
ให้ผุนรถมาแล้วลูก ยังกะเถียงกันฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮะ โอ้ ฟ้าผ่ารุดดาก น้องย่านรถ บ่ต้องย่านหรอก บ่ต้องย่าน โอ้ย อย่าแกล้งจังซั่นลูก อย่าแกล้ง มันสิถืกกัน
อากาศดี รถแทนเดอร์
ไป
รถคือแกงน้ำแมลงนั่นไง รถแม่มีวัน
นั่นน่ะ
แต่งรถได้ไง ไป บ้า บ้า บ้า
บักถั่วแห้งบ่ เออ
ฮะ
มันเป็นบักถั่วแห้งกู
เออ แม่น
โอ้ย กูว่าเก็บข้าวก็กูก็มันก็เก็บเอง
เนาะ เอาไปเล่นด้วย
เอามาไว้บักถั่ว
เอาไว้ เอาไว้ในคู่ไว้
บ่ส่วนกูละสบายออก ใจก็ลงห่างกลางบ้าน สองคน สองคนปิวหาย ไปจางก็ว่าลูกคนของคนปิวหาย ไปตามบ้อง
มาเด้อ เอา ถือไว้ครับ
บ่ตายได้ยังน้อย ได้ยังน้อย เจ้า
โอ้ย
นึกเจ้า เจ้านึกเจ้า ใจเย็นหาข้าวดีอยู่คนละไม้ ว่าบ้าบ้าไป บ่ควรกูรถก็น่าดอก
โอ้ย โอ้ย